พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.6 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระหน้าที่พลเมือง
กฎหมายพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ความหมายและความสำคัญของกฎหมาย กฎหมาย หมายถึง ข้อบังคับ กติกาของรัฐที่กำหนดขึ้น เพื่อใช้บังคับควบคุมความประพฤติของบุคคลในสังคมให้ปฏิบัติตาม กฎหมายมีความสำคัญหลายประการ เช่น สร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับสังคมและประเทศชาติ เป็นหลักในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน กฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน กฎหมายจราจร ประเทศไทยได้ประกาศใช้กฎหมายจราจรฉบับแรก คือ พระราชบัญญัติจราจรทางบก พุทธศักราช 2522 เพื่อลดอุบัติเหตุและอันตรายที่เกิดแก่ชีวิตและทรัพย์สินของผู้ที่สัญจรไปมาตามท้องถนนและบนทางเท้า การจราจรที่แออัดในปัจจุบัน กฎหมายทะเบียนราษฎร์ กฎหมายทะเบียนราษฎร์ หมายถึง กฎหมายที่เกี่ยวกับทะเบียนคนเกิด ทะเบียนคนตาย และทะเบียนบ้าน กฎหมายทะเบียนราษฎร์ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของผู้คนในสังคม มีดังนี้ สำเนาทะเบียนบ้าน การแจ้งเกิด การแจ้งตาย การย้ายที่อยู่ การย้ายที่อยู่มีสองประเภทคือ การย้ายเข้า และการย้ายออก การทำบัตรประจำตัวประชาชน กฎหมายกำหนดให้ผู้ที่มีบัตรประจำตัวประชาชนได้ ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ เป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทย มีอายุครบ 7 ปีบริบูรณ์แต่ไม่เกิน 70 ปีบริบูรณ์ มีชื่อในทะเบียนบ้าน หรือมีภูมิลำเนาในท้องที่ที่ไปยื่นคำร้องขอมีบัตร โดยยื่นคำขอทำบัตรประจำตัวประชาชนได้ที่สำนักงานเขตพื้นที่ หรือที่ว่าการอำเภอท้องที่ที่ตนมีภูมิลำเนาอยู่ การขอมีบัตรประจำตัวประชาชนครั้งแรก จะต้องยื่นคำขอภายในกำหนด 60 วัน นับตั้งแต่มีอายุครบ 7 ปีบริบูรณ์ หากพ้นกำหนดจะเสียค่าปรับไม่เกิน 100 บาท บัตรมีอายุใช้งานได้ 8 ปี ซึ่งบัตรจะหมดอายุก่อนวันเกิด 1 วัน กฎหมายยาเสพติดให้โทษ ยาเสพติดให้โทษ หมายถึง สารเคมีหรือวัตถุชนิดใดๆ ซึ่งเมื่อเสพเข้าสู่ร่างกายแล้วทำให้เกิดผลต่อร่างกายและจิตใจ และส่งผลให้มีสุขภาพร่างกายทรุดโทรม กฎหมายท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยมี 4 ประเภทได้แก่ เทศบาล องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษได้แก่ กรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยา กฎหมายที่เทศบาลเป็นผู้ออกเรียกว่า เทศบัญญัติ กฎหมายที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบล กรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยาเป็นผู้ออกเรียกว่า ข้อบัญญัติ ประโยชน์ของการปฏิบัติตนตามกฎหมาย ทำให้สังคมสงบสุขและปลอดภัย คนในชาติอยู่ร่วมกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุข เสริมสร้างระเบียบวินัยในสังคม ทำให้บ้านเมืองสะอาด ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบกันในสังคม ประชาชนทราบสิทธิและเสรีภาพของตน และใช้สิทธิและเสรีภาพของตนได้อย่างถูกต้อง ทำให้การบริหารประเทศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย